สำหรับปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ถือเป็นปัญหายอดฮิตอีกอย่างหนึ่งก็คือการแย่งสิทธิครอบครองในทรัพย์สินซึ่งกันและกันนะครับก็มันจะมีปัญหาที่เราสามารถจะพูดได้เป็น2ช่องทางก็คือ 1. ทรัพย์ส,สินที่เป็นทรัพย์สินทั่วไปอย่างเช่นแก้วแหวนเงินทองโทรทัศน์รถยนต์เป็นต้นนะครับไอเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ จะแก้ปัญหากันไม่ยากแค่เราไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ปัญหาก็จะถูกแก้ไขโดยไม่ยากแต่ปัญหาถ้าเป็นการแย่งกันรครอบครองทรัพย์สินซึ่งเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างอันนี้แหะครับมันจะมีปัญหาตามมาหลายอย่างถ้าเราไม่ดําเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่เราก็ต้องมาดูก่อนว่าทรัพย์สินอันเป็นที่ดินนั้นมีเอกสารสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นฉนดนะครับก็จะไปว่ากาันอีกอย่างหนึ่งแต่ถ,ถ้าถูกแย่งที่ที่ดินที่มีฉนดส่วนใหญ่เราจะฟ้องการครอบครองปรปักก็ต้องไปว่ากาันภายในระยะเวลา10ปีนะครับแต่ถ้าเป็นที่ดินที่มีเอกสารอื่นไม่ว่าจะเป็นที่ดิน2ข้หน,นะครับหรือแม้แต่ที่ดินที่เป็นนศ3อ,อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ แต่เป็นเพียงเอกสารที่รับรองว่าเราเข้าไปครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินเท่านั้นนะครับความสักดิ์ของมันไม่เทียบเท่ากับโฉนดที่ดินเพราะฉะนั้นกรณีเช่นนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินหรืออ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินจะต้องเรียกร้องเอาที่ดินของตัวเองคืนภายในระยะเวลา1ปีนะครับฟังให้ดีนะครับต้องเรียกร้องเอาที่ดินคืนจากผู้ที่ย่งการครอบครอง ภายใน1ปีเท่านั้นถ้าเกิน1ปีนะครับผู้ที่มาแย่งการครอบครองก็จะได้สิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกสําหรับทุกท่านที่ทํากินในที่ดินแปลงใดแปลงหนึ่งก็ไปดูว่าเอกสารสิทธิ์ที่ท่านถืออยู่นั้นเป็นชนิดไหนนะครับถ้าเป็นอสอข้อหหรือเป็นนสนสาทางที่ดีนะครับท่านหาทางไปแปลเปลี่ยน จากเอกสารสิทธิ์เหล่านั้นให้กลับมาเป็น,นโฉนดเพื่อท่านจะได้เป็นเจ้าของที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์อย่างเต็มที่นะครับส่วนวิธีที่ท่านจะไปขอออกโฉนดนะครับเป็นอย่างไรท่านสามารถไปปรึกษาได้ที่สำนักงานที่ดินทุกสถานที่นะครับพอได้โฉนดที่ดินและมีการยื่นการครอบครองมาอีกซึ่งเราจะเรียกว่าการ ครอบครองปกัมันจะเป็นอย่างไรจะได้นำมาอธิบายให้ทุกท่านฟังในโอกาสต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่ท่านควรจะทำในขณะนี้ก็คือการตรวจสอบที่ดินว่าท่านมีบุคคลอื่นเข้ามาครอบครองหรือทำประโยชน์นอกากท่านหรือไม่เพื่อท่านจะได้รีบดาเนินการเรียกร้องสิทธิในที่ดินแปลงนั้นของท่านคืนมาขอบคุณครับ